สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันในศึกลาลิกาสเปน เกมบิ๊กแมตช์ที่แฟนบอลทั่วโลกจับตามองอย่างมาก นั่นคือเกมมาดริดดาร์บี้ระหว่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดแข่งขันเวลา 21:15 นาที เริ่มกันที่เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดทีมของกุนซือดิเอโกซิมิโอเน่จุดเด่นของทีมนี้แน่นอนว่าคือเกมรับที่เหนียวแน่น และการเล่นในบ้านที่มักจะสร้างความกดดันให้คู่แข่งได้เสมอ นักเตะตัวเก่งอย่างอองตวนกริสมัน จูเลียน อัลวาเรส ยังเป็นทีเด็ดในเกมรุก แม้จะไม่ใช่ทีมที่ยิงประตูถล่มทลาย แต่ความอันตรายคือการเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้เร็ว และใช้ลูกตั้งเตะสร้างโอกาสได้ดี แต่ถ้ามองลึกลงไปเกมล่าสุดของแอตเลติโกยังคงมีปัญหาเรื่องความสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการเจอกับทีมใหญ่ที่เน้นการครองบอลและการเข้าทำหลากหลาย มักจะเจอปัญหาในการไล่บอลและถูกเจาะแนวรับได้อยู่บ่อยครั้ง หันมาที่ทีมเยือนเรอัลมาดริดลูกทีมของซาบิอลองโซยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ฤดูกาลนี้พวกเขามีทั้งเกมรุกที่ดุดันและเกมรับที่เหนียวแน่น การเสริมทัพอย่างกิเลียนเอ็มบัปเป้ทำให้เกมรุกมีมิติและความอันตรายเพิ่มขึ้น ร่วมกับวินิซิอุสจูเนียร์ที่กำลังอยู่ในฟอร์มร้อนแรง ถือเป็น3ประสานที่สร้างความกดดันให้แนวรับคู่แข่งได้ทุกนาที เรอัลมาดริดมักจะเล่นได้ดีเวลาเจอคู่ปรับร่วมเมือง พวกเขามีสถิติการเจอแอตเลติโกที่เหนือกว่าเล็กน้อย อีกทั้งในเกมสำคัญแบบนี้ มาดริดมักจะมีทีเด็ดจากนักเตะตัวเก่งที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เสมอ ปัจจัยสำคัญที่น่าจับตาคือ จังหวะสวนกลับของเรอัลที่รวดเร็วและเฉียบคม ถ้าแอตเลติโกบุกเพลินหรือเสียบอลกลางสนาม มีโอกาสสูงที่แนวรุกของราชันชุดขาวจะลงโทษทันที ดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันทั้งฟอร์มการเล่นล่าสุด ความมั่นใจของนักเตะ และขุมกำลังที่ครบเครื่องกว่า เกมนี้มองว่าเรอัลมาดริดมีภาษีดีกว่า และมีโอกาสบุกมาเก็บชัยในเกมดาร์บี้แมตช์ได้ พินสรุปแล้วเกมนี้แนะนำเชียร์ไปที่เรอัลมาดริดโอกาสชนะมีมากกว่า และอาจเห็นประตูในช่วงท้ายเกมจากทีเด็ดของแนวรุกซูเปอร์สตาร์
Every dream I've chased, every wish I've made led me to this place where I won't be swayed. With the fire inside and a heart so pure, I'm embracing life, feeling so secure. Through the highs and lows, through the joy and pain, every single moment dancing in the rain. With a smile so wide and a song so sweet, this is who I am, and it feels complete. Ooh, goodbye to the old me, hello to the new. Ooh, gonna shine so bright, let my true colors through. Ooh, no more playing safe, gonna make my own way. Ooh, the rhythm of life, yeah, I'm here to stay. Ooh, yeah. Ooh, goodbye, goodbye. Ooh, hello, hello. Ooh, let's go, let's go.